อ่าวันนี้วันจันทร์ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะฮะ หลังจาก ขี่จักรยานรายการปั่นไบค์ ไปเกาะจักรยานแรลลี่เฉลิมพระเกียรตินะครับ เกาะสีชังนะฮะ วันงานมีจักรยานวันนี้นะครับ แต่งาน หนึ่งร้อยหกสิบสาม ปีเกาะสีชังมีวันนี้นะฮะ วันจันทร์ที่ สิบเก้า กับวันอังคาร ยี่สิบ กันยายนพรุ่งนี้ อันนี้ก็จะเสร็จสิ้น ของจักรยานแรลลี่แล้วนะครับ อันนี้เราพามาดูกันครับ
มาดูหินระฆังค่ะ
อ้าว
อันนี้เดี๋ยวเคาะหินธรรมดาให้ฟังก่อนนะคะ
ไหน หินธรรมดา
หินธรรมดาดังอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
หินระฆังดังอย่างนี้ค่ะ
เอ้ย เหมือนระฆังเลย
ชัดไหมคะ
แต่ถ้าไม่ไม่เอาหินเคาะอะเอามือเคาะดังไหม
เจ็บมือค่ะ
ตีเหมือนตีกลอง
ไม่เคาะไม่ดังค่ะ
ดังครับ เขาหมายครับ
เดี๋ยวเรียกพระ ลงโบสถ์ก่อนนะคะ
เอ้ย อ่า เดี๋ยวพี่น้องอาจจะไม่เห็น อ่ะ มันดังจริง เขาเรียกหินระฆัง อืม
อย่าอย่าเคาะมาก อย่าสึก
เออโอโอเค โอเค เคาะกันเคาะกันตะเกียงหมดแล้วนะมันมัน
อันนี้ หินก้อนนี้บวชมานานแล้ว ถ้าเคาะมากเดี๋ยวท่านจะสึก
เคาะมากเดี๋ยวท่านจะสึก
โอเค
เคาะมากเดี๋ยวท่านจะสึก อืม
<laughs>
มันจะสึกก็ตรงเนี้ยนะฮะ พี่น้องครับ โอเคนะฮะ ตอนนี้ประมาณบ่ายสามโมงครึ่งแล้วนะฮะ เราก็จะไปสิ้นสุดหา อ่า สัญลักษณ์ที่เป็นรูป ตอนนี้ได้เจ็ดรูปแล้วขาดอีกสามรูปข้างล่างกันนะครับ
ไข่อีกสามลูก ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปที่งานประมาณห้าโมงเย็นนะครับผม
ค่ะ
โอเค
โก้